โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา ยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยาตั้งอยู่เลขที่ 164 หมู่ 8 ตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งเมื่อวันที่ 2 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2527 ในชื่อ โรงเรียนบ้านแดงพิทยาสรรค์ และในวันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2535 ตำบลบ้านแดงได้รับอนุมัติให้จัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอพิบูลรักษ์ คณะกรรมการบริหารโรงเรียนและชาวตำบลบ้านแดง ซึ่งมีความเคารพศรัทธาและสำนึกในพระคุณของหลวงปู่พิบูลผู้ก่อตั้งชุมชนแห่งนี้ จึงขออนุมัติเปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนบ้านแดงพิทยาสรรค์เป็นโรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2535 เป็นต้นมา โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สัญลักษณ์ของโรงเรียน โดมหลวงปู่พิบูลรองรับด้วยช่อชัยพฤกษ์ สีประจำโรงเรียน สีเหลืองและสีแดง ปรัชญาของโรงเรียน ณยัง นยติเมธาวี คนมีปัญญาย่อมแนะนำทางที่ควรแนะนำ เอกลักษณ์โรงเรียน ความรู้ดีมีคุณธรรม อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มไหว้ทักทายกัน วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากลบนพื้นฐานความเป็นไทยด้วยครูมืออาชีพ ภายในปี 2567 ปัจจุบันบริหารงานโดย นายจรัสชัย เสกภูเขียว ผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา นางสาวมนฤทัยหลวงวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา โดยมีคณะบริหารงาน 5 กลุ่มงานดังนี้ นางอภิญญาเที่ยงธรรม หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นางเสาวคนสมาน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นายวรพจน์แก้วแสงใส หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน นายชาญชัยเที่ยงธรรม หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป นายสุกิจอุทุมพา หัวหน้ากลุ่มบริหารกิจการนักเรียน โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา มีการวิเคราะห์หลักสูตรตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาหลักสูตรให้มีความทันสมัย และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ปัจจุบันได้กำหนดแผนการเรียนดังนี้ 1. แผนการเรียนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ 2. แผนการเรียนศิลป์ทั่วไป โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุงและพัฒนากระบวนการเรียนรู้ พร้อมทั้งมีการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้มีความน่าสนใจ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา มีการจัดการอาคารสถานที่เอื้อต่อการใช้ประโยชน์สูงสุด เหมาะสมกับสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งทางวิชาการและธรรมชาติ ที่มีความปลอดภัยตามหลักสุขลักษณะ เสริมสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนและบุคลากรในสถานศึกษาอยู่อย่างมีความสุข มีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการติดตั้งสมาร์ททีวีครบทุกห้อง มีห้องปฏิบัติการและแหล่งเรียนรู้ที่เพียงพอต่อความต้องการของผู้เรียน มีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนกล้าแสดงออกและมีพื้นที่ให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้นักเรียนเป็นผู้มีจิตอาสา โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยาได้สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน รวมทั้งส่งเสริมและดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมท้องถิ่น โรงเรียนได้สนับสนุนส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น วงดนตรี กีฬา งานศิลปะ งานช่าง และการแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ ซึ่งสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับประเทศ ทำให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลอย่างมากมาย อาทิ รางวัลชนะเลิศ การประกวดนวัตกรรมที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาที่มีการพัฒนาที่ยั่งยืน รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับ3ดาว รางวัลสถานศึกษาต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนน จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปี 12 รางวัลชนะเลิศฟุตบอลหญิง 7 คน ระดับอายุไม่เกิน 18 ปี กิจกรรมนิทรรศการทางวิชาการประจำปีการศึกษา 2563 จากการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ส่งผลให้โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา ได้รับการสนับสนุน และได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชนด้วยดีเสมอมา จากการทุ่มเทแรงกายและแรงใจของบุคลากรทั้งโรงเรียน จากความรักความผูกพันที่ฝังลึกในจิตใจของลูกเหลืองแดง ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา จึงเป็นสถาบันการศึกษาที่ทรงคุณค่า เป็นแดนดินถิ่นสวรรค์ และเป็นสถาบันการศึกษาอีกแห่งหนึ่ง ที่มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์เยาวชนที่มีคุณภาพ สู่ชุมชน สังคม และประเทศชาติตลอดไป